หลวงปู่ควันสอนนะ ให้ภาวนาให้จริงให้ทำให้จริง สู้กับเวทนาบ้างข้ามเวทนาเพื่อนกับข้ามเวทนาเนี่ยแหละ สู้กันสู้ไปสู้มาเพื่อนสละตายเด้จึงได้ทำมาครองอ่ะ หลวงปู่ควันอ่ะ <coughs> ท่านนั่งภูระหำที่ขอนแก่น ท่านป่วย ท่านป่วยสมัยนั้น ท่านป่วยทีนี้พระก็จับเส้นจับอะไรให้ก็ไม่หาย <coughs> ท่านก็บอกพระให้กลับ <coughs> ให้กลับไปกุฏิกุฏิที่พัก เพื่อนก็ เห็นว่าสละตายดีกว่า ห่มจีวรแล้วไปนั่งโคนไม้ อืม เพื่อนสละตายเพื่อนว่าเอา มันไปเนี่ยมัน ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวอ่ะทุกข์มาก <laughs> เพื่อนไปสละตายเพื่อนว่า หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่อนว่าเพื่อนเล่าให้ฟัง แล้วก็นั่งไปจิตมันรวม นั่งไปสละตายแล้วมันไม่ที่เอาอะไรแล้วมันเอานั่นน่ะแหละดูตรงนั้นเลยตั้งสติจ่อ ลงรวมได้ จิตลงวูบเข้าไป ท่านว่า มัน พอพอพอเลิกนี่มันพอจิตมันถอนแล้วมันหันไปทางทิศตะวันออกไม่รู้หมุนยังไง <laughs> หมุนไปอีกมัน <laughs> หมุนหมุนไปอีกมัน ท่านว่านั่งได้ ตั้งแต่หัวค่ำจนสามโมงเช้า พระไปเรียก พระไปเรียกออกมาฉันข้าว ท่านว่านั่งสบายไม่ได้ จิตมันรวมมันวางหมด เออมันวางหมดเลย อารมณ์ทั้งหลายมันวางหมดอย่างเหลือผู้รู้อันเดียว มันก็ไม่มีเวทนา ไม่มีทุกข์ไม่มีเวทนาปล่อยวางหมดเลย นั่นแหละว่างเออทำก็อย่างนั้นแหละ นั่นสละต้องสละตายเออทำไมสละตายมันยัง อยากอยู่นี่แหละ <laughs> สละตายแล้วมันใจมันก็จ่อเข้าไปนี่แหละ เออต้องเอาจริงแล้ว นั่นแหละเพื่อนได้ทำมา เออได้ทำมาครอง เราไม่ทำบ้างเท่าแต่ขวาง <laughs> ขวางแล้วก็ทิ้งตรงนั้นบางทีไม่เอาไว้ <laughs> เออ เออไม่เอาอ่ะบางคนไม่เอา ขวางขวางของครูบาอาจารย์มาเทศเท่าไหร่ ไม่เอาอ่ะขวางอ่ะตั้งไว้แต่ว่ายังดีนะยังได้รู้บ้าง บางทีเรานึกจากนี้โลกนี้ก็ ภาวนา เดินก็บริกรรมนั่งบริกรรมนอนบริกรรมมันเป็นได้หมด มันเป็นได้หมดเองอืม ทีนี้ ท่านก็ ท่านสอนพระท่านให้ ไม่คุยกันมาก ท่านสอน อย่าพระคุยมันเสียเวลาไปนะเสียเวลา ท่านว่าให้ภาวนาเนี่ย เหมือนหลวงพ่อเปงเราอะ ท่านไม่ค่อยคุยเลย ไปกุฏิท่านเนี่ย ไปกราบกราบกราบไปนั่ง ถ้าไม่ถามท่านไม่พูดหรอก <laughs> ท่านนิ่ง เออท่านนิ่งไงข้างโคนน่ะ กราบกราบแล้วครับที่ไป ส่งน้ำเพื่อนอาบน้ำเพื่อนเนี่ย เออที่ช่วยเหลืออะไรแล้วก็กราบกราบก็ลงบางทีก็จับแสนให้ ให้จับแล้วก็พอแล้วกลับ เพื่อนก็ไม่ค่อยพูด ท่าน ท่านแบบเงียบมาทางครูบาอาจารย์สอนท่าน คุยมันเพื่อนอยู่ได้ อายุพรรษามากนะ อายุก็เก้าสิบแล้วมั้งเกือบไปแล้วทำไมถึง หลวงพ่อเปง วันนี้ไปจันนู่น ไปจันที่ การบินไทยมา ไป หลวงปู่หลายองค์ วันนี้ ให้พวกเรารีบทำเข้า อย่ารอ ให้ให้มีสมบัติก่อน เออให้มีสมบัติให้ที่หยุดที่พึ่งก่อนเออ นั่งสมาธิให้มาก ทำให้จิตตั้งมั่นเสียก่อน ให้อย่าหอนแขนไปทางรูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์ทั้งหลาย ปล่อยวางให้หมดนะมันจะพบหรอก เออนะพบพระพุทธเจ้า ได้เฝ้าพระพุทธเจ้า ให้เราไม่เฝ้าไม่คิดไม่รู้ไม่รวมมันไม่ได้เฝ้าแล้วมันคิดไปโน่นไปนี่ ไปเรื่อยๆของมัน เกิดเรื่องนั้นดับเรื่องนี้ดับเกิดดับเกิดดับอย่างนั้น เอาให้มันลงให้รวมมัน มันคงไม่หวั่นไหว